สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนมารู้จักกับดุจอัปสรหรือฟ้า จากละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสรที่รับบทโดยมิ้นท์ รัญชน์รวี ลูกสาวยอดกตัญญูสายเลือดสายตรงของเทวพรหมบุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลรัมภาเทวพรหมกับบทบาทพิสูจน์หัวใจที่ต้องเอาชนะความแค้นในอดีต ตัวตนของเธอจะเป็นอย่างไร มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาทำความรู้จักกับเธอกันนะคะ มิ้นท์ รัญชน์รวี เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน พศ 2541 เป็นนักแสดงสาวสังกัดช่อง 3 มิ้นท์มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน อดีตเธอเป็นนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนแห่งชาติ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสุรานารีวิทยา ศึกษาระดับปริญญาตรี คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยรังสิต มิ้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา เธอเดบิวต์ผลงานละครเรื่องแรก คือเรื่องข้ามสีทันดร ปี 2561 ก่อนจะได้รับบทนางเอกครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Classic Again จดหมายสายฝนร่มวิเศษ ภาพยนตร์รีเมคจากเวอร์ชันเกาหลีเรื่อง รักแรกของหัวใจ รักสุดท้ายของชีวิต เมื่อปี 2564 จากนั้นเธอก็มีผลงานแสดงต่อเนื่องภายใต้สังกัดช่อง 3 ละครที่แจ้งเกิดและทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้าง คือเรื่องพลาวมุก และผลงานที่มินได้รับบทนำสร้างชื่อด้วยฝีมือการแสดงน้ำตาสั่งได้ในละครเรื่องกลเกมรัก และต่อเนื่องด้วยบทบาทดุจอัปสรหญิงสาวยอดกตัญญูที่จะทำให้ทุกคนเสียน้ำตาไปกับเธอ โดยในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสรนี้ มิ้นท์ รัญชน์รวีรับบทเป็นดุจอัปสรหรือฟ้า บุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลรัมภา มีนิสัยรักมารดามาก ถึงขนาดยอมทำตามใจมารดาทุกอย่าง แม้แต่การแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพ ตามความต้องการของแม่ที่ผิดหวังจากความรักจนมีอาการทางจิต โดยเธอปลอมตัวมาสมัครงานในบริษัทของหม่อมหลวงอาศิระ เพื่อจะเข้าไปแก้แค้นกับหม่อมหลวงรณภูมิ บุตรชายของหม่อมราชวงศ์รณพี เพื่อจะทำให้เขาหลงรักและทำให้เขาเจ็บปวด แต่เรื่องราวกลับตาลปัตรพอคนตกหลุมรักดันเป็นอศิระจุฑาเทพ บุตรชายของหม่อมราชวงศ์ธราธรชายที่เคยช่วยชีวิตดุจอัปสรเอาไว้ ส่วนในชีวิตและความรักของดุจอัปสร เธอเติบโตมาด้วยความรัก และถูกเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาอย่างดี จากคุณพ่อสิริพงษ์หลังจากที่เธอสูญเสียพ่อไป ดุจอัปสรก็ต้องดูแลแม่ที่มีอาการทางจิตอย่างวิไลรัมภา แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่เธอก็เป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งและมีความกตัญญู ด้วยคำสัญญาที่จะแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพ ทำให้ดุจอัปสรติดอยู่ในวังวนของความเจ็บปวด เมื่อเป้าหมายของการแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพ คือหม่อมหลวงรณภูมิ ลูกชายของหม่อมราชวงศ์รณพี คู่กรณีในอดีตของวิไลรัมภา แต่คนที่ดุจอัปสรรักจากใจจริงกลับเป็นพันตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพ พี่ชายใหญ่ของตระกูลจุฑาเทพ ลูกชายคนโตของหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพ จนกลายเป็นความรักสุดยุ่งเหยิง ต้องเสียน้ำตามากมาย จนคนดูต้องลุ้นว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องราวนี้จะจบลงเช่นไร มาร่วมลุ้นและเอาใจช่วยเธอกันได้ ในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสร ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย